วันนี้เลิกดีเนาะเปิดร้านคาเฟ่ของเราครับ
ครับ ใช่ครับก็ถือว่าคาเฟ่นี้จริงๆก็คุยกับเพื่อนๆมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยครับก็ประมาณกี่ถึงปีนะ
เกือบปีค่ะ
เกือบปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ก็เป็นเออเป็น soft opening ที่ทำให้แบบว่าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยครับได้มากันอะไรเงี้ยครับ
ครับอืมทำไมต้องเป็นคาเฟงคาเฟ่อะไรพี่การธุรกิจ
ทำไมต้องเป็นคาเฟ่เริ่มจากนี่เลยครับเนิร์ฟ
ก็คือหนู
คือ
ได้ไอเดียมาเป็นแบบเอ่อหนูอยากทำเป็นคาเฟ่ชั้นบนและชั้นล่างก็เป็นแบบ
อ่ะ
select store เป็นอยากจะสนับสนุน local brand ของของไทยอะค่ะ ได้แบบว่าได้เติบโตไปด้วยกันกับ
อืม
อืม
วันนี้
ภายในร้านเราจะมีอะไรบ้างบ้างบ้างครับ
เอ่อภายในร้านเราชั้นล่างอะค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์เป็น local brand ไทยเป็นแบรนด์เพื่อนๆทำกันเองด้วย แล้วก็เชิญแบรนด์ในไทยที่แบบเราสนใจที่มีเอ่อความโดดเด่นเข้ามาอยู่ในร้านเราประมาณเนี้ยค่ะอยากให้ย่านสะพานควายย่านเนี้ยค่ะ
อืม
เป็น community ใหม่ค่ะ
ครับอืมชั้นบนก็เป็น
ชั้นบนก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมเมนูเมนูอะไรจะมีแบบพิเศษพิเศษอะไรไหมครับความพิเศษของ
ก็ ใช่ก็จะมีเมนูเอ่อยูสุกุหลาบอะค่ะ จะเป็นเมนูพิเศษของเราเป็น
ครับ
signature ของเราเลย ก็ไม่มีที่อื่นแน่นอน
อืม
ค่ะ
อืมอ่ะน้องนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่ช่วยกันกับพี่กันยังไงบ้างครับวันนี้ได้เปิดแล้วเริ่มเปิดเลิกดีเปิดแล้วครับคาเฟ่
ก็ ดีใจตื่นเต้นมากเพราะว่าเราตั้งใจกันมากแล้วก็พยายามแบบว่าทำให้มันแบบน่ารักที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ครับ อืม อืมน้องอะครับ
อืม
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้เปิดเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อที่นี่ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่งที่แบบว่าเราได้มาพักผ่อนได้มาอ่านหนังสือได้มามีมุมถ่ายรูปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนก็สามารถ
อืม
present ออกมาได้ดีมากๆ
อืมแต่ละคนหน้าตรงหน้าที่มันต้องแบ่งอะไรกันยังไงบ้างเอ่ยอ่ะพี่การพี่การเราต้องทำยังไงเออ
<laughs>
จริงๆ ตอนนี้ช่วยกันหมดเลยค่ะ
มีเพื่อน อ๋อ
ใช่
แต่ว่านี่ครับทุกคนจะหนักหน่อยเพราะว่ากันก็จะแบบว่าเข้าไปดูในกลุ่มไลน์บ้างอะไรเงี้ยแต่นี้พวกเนิร์ฟเฟิร์นแล้วก็ป๊อปเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นทีมที่หลักๆที่แบบช่วยแล้วก็ที่จริงมีน้องอีกคน
น้องอีกคนนึงแต่ว่า
เออ
ใช่ครับ
น้องติดไปต่างจังหวัด
เออก็คือพอมันทำธุรกิจร่วมกันคือเราคุยอะไรกันตกลงเรียบร้อยเนาะไม่ได้มีแบบ
ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
นู่นนี่นะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีครับ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้คือแบบสบายใจได้
ใช่ สบายใจได้ค่ะ
แต่ละคนมีแบบว่าออกไอเดียอะไรกันบ้างไหมคะในในร้าน
อ๋อ เออ ในในร้านนี้
ก็เอ่อเริ่มต้นไอเดียมาจากน้องอีกคนนึงอะค่ะเอ่อเขาได้ไอเดียมาจากโปสเตอร์หนังสยองขวัญนะคะ ก็คือชื่อเดิมอะค่ะ
โอ้
มันจะชื่อว่า Last House on the Left ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ที่ที่เราได้ในบ้านหลังเนี้ยค่ะ
อืม
มันเข้าซอยมาหรืออยู่สุดซอย เป็นบ้านหลังสุดท้าย หนูก็เลยใช้คำว่าเอาไอเดียนี้มาไปเป็น Last House แล้วบ้านเราอยู่ด้านขวาพอดี ก็คือเป็น Last House on the Right ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นไอเดียชื่อร้านของเรา
อืมส่วนส่วนสถานที่ทำไมถึงต้องเลือกเป็นโซนนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ เอ่อ ด้วยด้วยย่านของสะพานควายอะค่ะ คือหนูคิดว่าจาก บี ที เอส เดินมาตรงเนี้ยไม่ได้ไกลมากแล้วช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ก็คือมีเพื่อนๆที่เปิดแบรนด์อยู่ใกล้ๆกัน ก็คือหนูก็อยากให้แบบ Last House อะเป็นบ้านหลังใหม่ แล้วก็มีเพื่อนๆบ้านละแวกละแวกเดียวกัน คืออยากพัฒนา community ในย่านนี้ในต่อตรงนี้อะค่ะหนู
แสดงว่าเดี๋ยวเราจะยึดซอยนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยว
ก็ถ้า
ยุบซอย
ตอน
เป็นไปได้
ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยาก
พี่กัน
ถ้าสมมติว่ามีแฟนๆ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ มาอุดหนุนเยอะก็อาจจะเป็นไปได้
เยอะก็
ตอนแรกอาจจะตอนแรกตอนที่เนี่ยตึกเนี้ยมีทั้งหมดสามชั้น ถ้าในอนาคตมันดีมากๆ
ค่ะ
เราจะเปิดชั้นสามอะไรเงี้ยครับ
ใช่ชั้นบนอีก
ใช่ครับ
ชั้นสามที่จะทำเป็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อาจจะทำเป็นแบบว่าบาร์อะไรเงี้ยใช่ครับให้มันมีครบแบบหลายๆอย่างหน่อยที่นี่
เป็นบาร์เป็นแบบบาร์ลับๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้พอเริ่มแบบว่า ข่าวว่าเปิดแล้วเป็นไงบ้างครับผลการตอบรับแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่กันของเรา
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีเนี่ยพี่ๆเนี่ยแหละครับที่มากันคนแรกๆใช่ครับก็เนี่ยน่าจะหลังจากนี้น่าจะพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มา support พวกหนู
อืม
แต่ว่าร้านเราตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบเสร็จดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมันก็ยังต้องทำอีกหลายอย่างเลยแต่เราก็รีบเปิดเพราะที่จริงมันก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่นานมาก
จะมีโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านไหมคะ
ใช่มีอะไรไหมครับโปรโมชั่นครับมีอะไรไหมครับ
ถามเลยครับโปรโมชั่น
ตอนนี้เบื้องต้นยังยังไม่ได้มีอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราชั้นแรกเริ่มแรกเนี่ยอย่างวันเนี้ยข้างล่างก็จะจัดเป็น display ก่อนแล้วจะเริ่มขายประมาณน่าจะต้นเดือนหน้าประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้ขาย
อืมแล้วตั้งเป้าหรือว่ามองธุรกิจคาเฟ่ของเราไว้ยังไงบ้างเลยครับ
ใช่ ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเราทำตามเพราะเราชอบ
เดี๋ยวมันต้องไป
ใช่เพราะเราชอบเพราะเราชวนชวนกันเพราะชอบอะไรเงี้ยก็
เนาะ ใช่
เออ
ถ้าสมมติในอนาคตมันดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเออสิ่งที่เราเลือกทำมันแบบว่าเออน่าจะโอเคน่าจะแบบมีเยอะขึ้น Last House อาจจะไปแบบว่ามี
เออ
ที่อื่น
หลายที่ที่อื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อื มอ่ะ
อย่างอย่างในส่วนของคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะอ่าพอต้องแบบเหมือนมีเมนูต่างๆเนาะอะไรเงี้ยคือแต่ละคนมีแบบมีการเลือกสรรอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีค่ะก็คือหลักๆเลยก็คือจะมีเฟิร์นเนิร์ฟแล้วก็ป๊อปสามคนที่แบบจะคอยเช็คกันเรื่องคาเฟ่ต่างๆว่าแบบว่าเมนูเอ่อเราจะปรับปรุงเพิ่มตรงไหนใส่ตรงไหนเพื่อให้ร้านเรามันไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมี จะมีส่งน้องกันไปแบบบาริสต้าอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวให้การลองทำเดี๋ยวหนูสอนให้การลองทำ
เดี๋ยวให้กันลองทำถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองทำครับ
ใช่
อืมคือเป็นอยู่แล้วไหมพี่กันหรือต้องต้องไปเรียนเพิ่ม
ไม่เป็น
อ๋อ
เดี๋ยวหนูสอนกัน
เสียงหน่อยต้องไปเรียนอะไรอย่างนี้เหรอพี่กันต้องไปทำ
ต้องไปเรียนนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆสอนใช่
อ๋อก็เป็นอยู่แล้ว
เห็นน้องการมีแบบว่าตอนนั้นมีแบบทำขนมทำอะไรด้วย
อ๋
เออ
จะมา
อ
มีมาลงตรงนี้
ประมาณ
ไม่รู้ว่าทำขายจะไหวไหมถ้าสมมติว่าทำกินแบบเล่นๆน่ะน่าจะไหวเพราะเคยขายข้าวคลุกกะปิแล้วไงหิวไหมอ่ะก็เลยไม่หิวแล้วตอนนี้ขายไม่ออกแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ถ้าในอนาคตอาจจะมีขนมด้วยร้านเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วแฟนๆมีมาบอกแบบอยากจะให้พี่กันทำอะไรน้องกันทำอะไรเพิ่มเติม
อ่ะ ทำอะไรพิเศษ
เขาบอกว่าอยากให้ทำข้าวพองเงินล้านซึ่งแบบที่กันเคยทำตอนนั้นในรายการอะไรเงี้ยซึ่งเออเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่าเผื่อเผื่อได้ทำเป็นช่วงๆเผื่อเอามาที่นี่
เออ
แล้วอย่างเอ่อที่น้องกันชอบแบบว่าอะไรนะถ่ายรูปทำสตูที่นี่มีแผนไหมคะว่าแบบว่าอาจจะเปิดเพิ่มเป็นสตูมาให้ถ่ายอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
คือเหมือนตอนนี้ที่เรา plan กันไว้ก็คือเราอาจจะเปิดให้แบรนด์ที่อยากจะเช่าในช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะเปิดเปิดร้านนะคะก็อาจจะมีแบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็คือเช่าได้
อืม
ใช่ครับแต่ว่าของเรามีเดี๋ยวเราก็มีตู้สติกเกอร์ใช่เหมือนละ
มีตู้สติกเกอร์ sculpture ที่เรา collab
อยู่ข้างในใช่ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อยู่ด้านหลัง ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยใช่ค่ะ
อืม เอ๊ะ ฝากหน่อยไหมฝากหน่อยครับอ่ะพี่การชวนชวนเออยังไงร้าน
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Last House on the Right นะครับ ก็อยู่ตรง บี ที เอส สะพานควายนะครับเข้ามาใช่ไหมมัน
อยู่ในซอย อยู่เข้ามาในซอยโรงหนังพหลโยธิน
โอเคเข้ามาในซอยครับโรงหนังพหลโยธินนะครับ สุดซอยนะครับ
ค่ะ
ร้านอยู่ขวามือหลังคาสีส้มนะครับ ก็ฝากนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับ มีทั้งแบบว่าของขาย แล้วก็มีกาแฟนะครับ แล้วก็น้ำต่างๆนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่กันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณทั้งสี่ท่านครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
insert หน่อยนะครับถ่ายรูปหน่อย
ขอกล้องนี้นะคะถ่ายรูปนะคะหนึ่งสอง
นี่มามีนะมีอยู่ร้านอยู่
หนึ่ง
โอเคพี่พี่เราขอบคุณครับ
ขอค่ะขอ center นิดนึงค่ะตาตาค่ะหนึ่งสอง
เยอะไป
ต้องบนต่อเลยจ้ากล้องนี้
ค่ะ
ได้จ้าเอา
นะข้างบนค่ะ
เอาเลยนะ
ค่ะ
มามาด้านนี้นะ
กล้องนี้นะคะ
มองไปนู้นก่อนให้ถ่ายเสร็จก่อน
หนึ่งสองสามค่ะ
โอเคได้หนึ่งเลย
โอเคค่ะ
เราขอกล้องนี้ต่อเลยนะคะกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ซีน เอาเสื้อเนาะ
เปลี่ยนแอคบ้างไหมคะ
เปลี่ยนแอคหน่อยค่ะเปลี่ยนแอคให้หน่อย
สามแอค
สามแอคหนึ่งแอค